สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราจะมาพับกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าหิ้ว พับจากกระดาษนะคะ เป็นกระดาษสีนะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ เป็นของเด็กเล่นนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีกระดาษนะคะ ขนาด สิบห้าคูณสิบห้าเซนติเมตรจำนวนสองแผ่นด้วยกันนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสองแผ่นนะคะ ซึ่งมีขนาด สิบห้าคูณสามจุดเจ็ดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีกาวแท่งนะคะ ก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาพับแผ่นที่หนึ่งกันก่อนนะคะ จากสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราก็จะพับครึ่งให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็คลี่ออกนะคะ เราจะเห็นตรงนี้เป็นแนวพับนะคะ เราจะพับจากขวามือนะคะ หยิบปลายแหลมด้านขวามือพับมาตรงครึ่ง ตรงกึ่งกลางนะคะ แล้วก็รีดนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็พับไปประกบกันไปชนกันนะคะ พับไปตรงกึ่งกลางนะคะ จะได้ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านหลังค่ะ จะเห็นแนวนี้นะคะ แนวแหลมสองอันนี้นะคะ พับขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับนะคะ คลี่ออกนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นแนวพับตรงกลางนะคะ เราก็จับพับประกบกันเลยนะคะ ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหยิบด้านปลายแหลมนะคะ ที่อยู่ทางขวามือนะคะ พลิกมาประกบด้านนี้นะคะ มาชนด้านนี้เลยนะคะ ตามแบบค่ะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ อันนี้แผ่นที่หนึ่งนะคะ เราก็เสร็จแล้วเราก็วางไว้นะคะ ต่อไปเราจะไปพับแผ่นที่สองนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็คลี่ออกนะคะ พับครึ่งนะคะ ตามแบบเลยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วพลิกกลับนะคะ พลิกกลับมานะคะ คลี่ออกนะคะ แล้วก็จับประกบกันนะคะ หยิบด้านขวามือนะคะ ไปด้านซ้ายมือ ตามแบบนะคะ จะได้รูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราคลี่ออกแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ พับตรงปลายแหลมนะคะ เข้าไปข้างในเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราพับเสร็จสองอันแล้วนะคะ เราก็จะนำสองอันนี้นะคะ สองชิ้นนี้มาประกบกันนะคะ ให้เป็นกระเป๋านะคะ อันนี้ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นรูปแบบ อ่า ด้านปลายแหลมอยู่ข้างนอกนะคะ ต่อไปด้านขวามือนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ กางออก แล้วเราก็หยิบด้านซ้ายมือนะคะ สอดเข้าไปมุมนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็สอดเหมือนกันนะคะ ใช้อันสีแดงนะคะ สอดเข้าไปในอันสีขาว แล้วก็จับให้เข้าที่นะคะ ก็จะได้เป็นรูปทรงกระเป๋าแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ด้านปลายแหลมตรงนี้นะคะ เราจะพับนะคะ ตามแนวนี้นะคะ พับลงมาเลยค่ะ ทั้งสองด้านพับเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะได้ตัวกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวกระเป๋านะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปทำหูหิ้วนะคะ หูหิ้วของกระเป๋าที่เราเตรียมไว้นะคะ อ่า เราพับครึ่งเลยค่ะ พับตามแบบเลยนะคะ คลี่ออกมาแล้วก็พับครึ่งอีกหนึ่งรอบนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กาวทานะคะ ประกบให้ติดกันนะคะ อันนี้เราได้สองเส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำเป็นหูกระเป๋านะคะ จับให้งอแบบนี้นะคะ ตามแบบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทากาวตรงปลาย นำมาติดกับกระเป๋านะคะ เส้นที่สองนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระเป๋าหิ้วนะคะ น่ารักน่ารักเก๋ไก๋นะคะ ก็ทำไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ก็ไปลองทำดูนะคะ ทำไปให้ เด็กๆที่บ้านเล่นก็ได้นะคะ หรือเราจะทำโชว์ หรือทำเป็นใส่ของขวัญนะคะ ให้เพื่อนๆ หรือคนที่เราชอบก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out.